เยอะคนไหนไม่มีงานก็ไม่ได้ตังค์ ไม่ใช่โรงงานอรดาอรดา
เอารถเอารถลงไปมีรถไฟรถเองเหรอลงไปดีกว่า
เอาไปทางไว้ทางนี้เลยตูนไปไว้ทางหน้าบ้าน
แล้วนู่นห้องในนู่นห้องใครอีกอ่ะ มีห้องเหรอ
ห้องพวกมันนี่แหละ
เหรอ จูงให้จูงเลยก้าวมา
เออเอาเอา
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบ เรื่อยๆเรื่อยๆนะเดี๋ยวนะตรงนี้เก้าอี้นะ
สองขวดน่ะ
เหรอเอาในในน้ำมีเนี่ยไปเอามา เอาไม้ขวดกันดิ
ชูอยู่เปล่า
ถอดปลั๊กออกปลั๊กปลั๊กข้างบน
ตัวนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไปก่อนประมาณนี้แหละ ไฟไฟ
ใช้ตอนเนี้ยใช้แบบชั่วคราวอ่ะ
เออแค่นี้แล้ว
ตีรับไม้ด้วย
จะลื้อมันจะร่วงเหมือนวางไว้
ใช่
เนี่ย เก๋มากถูกไว้เฉย
เก๋มากเจ้าของเองตัวเราเว้ยพ่อเองไม่ต้องมา
โดนปลวกกินหมดเลยครับตรงนี้
ใช่ปลวกมันมีปลวกได้ไงไม่รู้เมื่อก่อนมันไม่มีนะมันเพิ่งมามีสามสี่ห้าปีเนี่ย มันกินเมื่อก่อนมันยังไม่ไม่โทรมขนาดนี้นะปลวกมันเยอะมาก
งัดตัวนี้อยู่ไม่มีไม่มีบันไดขึ้นห้องครัวไม่เป็นไรใช่ไหมราคาไม่เป็นไรเนาะ
ไม่ต้องเปลี่ยน
หา หาไม้ตั้งรับ
ตรงตรงหนูเปลี่ยนแค่ตรงนี้เนี่ยบนเนี่ยพอ
แต่ข้างหลังไม่ต้อง
ไม่ไม่รั่ว
อ๋อนี่มันตั้ง
เดี๋ยวให้เขาฝาดใบไม้ออกนะ พอใบไม้ออกแล้วมันไม่ไม่รั่วแล้วมัน
ตายไปสิบปีแล้ว
แปดปีเก้าปีแล้วแม่ตายอ่ะ
คนนี้เออ
ทำทำได้ไงลูก
พี่หมดต้องให้ต้องให้
บ้านเรา
มันย้ายที่อื่น แต่ก็คุณไปตาม
เขาย้ายเขาย้ายไปแต่เขาไม่ได้แทงออกย้ายออกไปหมดแล้ว
เขาอยู่ทะเบียนกลางพวกนี้
ไม่เขาย้ายไปบ้านเป็นของเขาหมดแล้วเหลือประมาณเก้าสิบคนอ่ะ
เก้าคนที่ที่ตามตัวได้
อ๋อที่ตาม
สร้างมันไม่ดีครับนายก
ไม่ใช่โครงสร้างไม่ดี ไม่ฝังเหล็กเชื่อมเลย เชือกมันโยงไม่เฉย เอาเก้าอี้มาเก้าอี้มามีเก้าอี้มาลอง
ทุบทุบย่อยหน่อยเลยยก
อีกทีนึง โอ้ร้องไห้เลยเนี่ยซึ้งใจไหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูกันนะช่วยกันได้นะเดี๋ยวจะทำเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วต้องมาตามเนี่ย
หนู ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะนะแค่เปลี่ยนหลังคาอย่างเดียวไอ้ยัง
ไม่เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้หมดแล้วละ อะไรที่เป็นเกะกะเกะกะไฟเฟยเดี๋ยวจะเดินให้ใหม่ให้หมดเลยเอาช่างไฟช่างอะไรมาแล้วนะ ไม่ได้ดูอย่างนี้อันตรายเพราะว่าดูที่เนี่ย สายไฟสายอะไร
ในบ้านหนูว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นคนทำเขาก็เคยเป็นทำงานช่างอ่ะเขาจะทำทุกอย่างในบ้านพอพ่อใหญ่เขาอายุเยอะแล้วเราก็ไม่มีไปจ้างช่างเขามาทำประตูห้องนั่นอ่ะ วันหนึ่งเขาเอาเจ็ดร้อยอ่ะ แค่มาทำประตูสองวันอ่ะพันสี่แค่
แมวน้องน้องมีกี่ตัวในที่บ้านเลี้ยงไว้อ่ะ
สิบกว่าตัว
เกือบยี่สิบอ๋อแล้วแล้วเห็นเห็นว่า น้องก็เดือดร้อนเหมือนกันใช่ไหมข้าวเครื่องมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีกินด้วยใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ค่ะเหมือนกันต้องซื้อปลากระป๋องมาคลุกข้าวให้น้อง
อืม แล้วแล้วงี้ตอนนี้เขาเขาอยู่ไงปกติเขาอยู่ไง
ก็นอนกับคน
นอนกับคนนี้ใช่ไหม
อ๋อคนกลางวันเขาก็ออกมาวิ่งเล่นปกติ
สงสาร
เป็นแมวจรมาตัวแรกเลยครับมาอยู่
ไปสงสารเขาไหม อืม
จับหมูจับอะไรกินมันมั่งอะไรมั่ง
ตอนแรกเป็นแมวจรเนี่ยค่ะพอมาคลอดลูกไว้แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ประมาณกี่ชีวิต
โอ้เป็นสิบสิบห้ามั้ง
สีอะไรเหรอ
ขาว
ขาว
เอาเออนี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยรู้ว่าใครเอาหนูละหวยเหี้ยของก้าวโอ้ยพวกนี้แต่โทษนะเหลือนะเหลือเมื่อคนช่างพูดไง